ดอกแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเด้อ ดอกแรกแหกหมานจ้ะ ยุงก็หลาย ดอกที่สองดอกที่สาม บ่ายวันที่ ยี่สิบ บ่ได้ตีนเพื่อนจ้ะนี่ ไม่ทับเพื่อนเขา เพื่อนขึ้นบ่ได้พี่น้อง ไม่ทับเพื่อนเฮ็ดบาป อืม ได้แบบนี้ มีตูนเพื่อนเนาะ พี่น้องเออเจอแต่ดอกบานๆได้วันนี้ เจอแต่ดอกบานๆ เจอหนึ่งตูมแล้ว สาธุมานะเด้อมันนี่เด้อ เจอดอกบานอีกแล้ว บาน คือบานได้บานดีแท้พี่น้อง มาซาพูดบานแล้ว เห็ดปวกก็ออกผู้เดียว ไม่มีหมูเลยวันนี้ เห็ดปวกตาบอยากเถ่าแล้วพี่น้อง นี่ อยากเถ่าแล้ว เอาไปปิ้ง ปิ้งป่นใส่ปลาทูโอ้ดอกหนุ่มก็มีนะ อืม อืมงามๆ ตรงนี้สองดอก ขุดเอาตีนเพื่อนก่อน ไปจ้ามปิ้งพี่น้อง อันนี้ก็ออกผู้เดียว เห็ดปวก ปวกตาบ ออกผู้เดียวไม่มีเพื่อน คือออกดอกเดียว โอ้เห็ดปวกก็ได้คือบ่ออกเป็นโม่ ดอกเดียวเขาลอก มีแต่ดอกบานๆพี่น้องเอ้ยวันนี้ บานหมดแล้ว พี่น้องงามบ่ เห็ดปวกตาบ เลย ปอเอาไปปิ้งป่นใส่ปลาทู อันนี้สองดอกน้อยปวกตาบนี่ต้องป่นเลยพี่น้องเด้อ นี่ อีกหนึ่งดอก ปิ้งป่น ใส่ปลาทูแซ่บนัว อีกหนึ่งดอก อืม เบิ่งตีนเพื่อนพี่น้อง เห็ดละโงกมดเห็ดก่อสิเริ่มออกได้พี่น้องเอ้ย บุยหมด เลี้ยงมด เห็ดก่อ พี่น้องไม่ยังอันนี้ โอ้ เห็ดปวกตาบ ตาบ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  เห็ดปวกตาบใหญ่ ปิ้งใส่ปลาทูป่นป่นแสบแสบโอ้อยากเต็มกระตาเลย นี่สองดอกหมานอยู่พี่น้องมื้อนี่ ใช้เดียวอีกแม่อสมไม่ว่างปวกตาบหนึ่งดอกงามๆแม่เอ๋ย งามขนาด มื้อนี้หาแต่มานแต่เฮ็ดปวกตาบเด้อพี่น้องเด้อ อืม งามบ่พี่น้อง เฮ็ดปวกตาบ ขวัญเอ้ยมาเด้อ ป่านนี้จะสิเห็น เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย อ่ะ ได้ดึงดอกพอให้ได้ชื่นชมปวกตาบ เห็ดปวกสองดอกตื่มกัน พอได้ตื่มกันพี่น้องจ๋า ป่ามันยังอันนี้พี่น้อง ละโงกเหลือง อ่ะ มานมานมาน ก็อยากเต็มกระต่ายอยู่ได้ค่ะ ป่า บานคักบานแน่ พี่น้องเอ้ย บานโพดกระดูกกระดีด นี่กระบานสิได้แต่ตีนเพื่อนหั่นละ ดอกเพื่อนบ่เอาดอกพี่น้อง ได้แต่ตีนเพื่อน บัดสิเมื่อก็ได้ดอกจูมดอกหนึงพี่น้อง เอาตื่มกันเอ้า สองดอก นั่น ผัดหมานบัดสิเมื่อเด้ หนึ่งดอกงามๆ อีกหนึ่งดอกงามๆ น่าจะเป็นดอกสุดท้ายของวันนี้แล้วพี่น้องโอ้บ่ได้ตีนพื้น ปิดท้ายปิดท้าย ปิดท้ายดอกไม่งามเท่าไหร่ อ่ะ โอ้หัวรุดซ้ำ ก็พอได้เต็มกระตาได้พี่น้องวันนี้ บ่มีคนเอาบ่ หรือบ่มีคนเห็น เพื่อนบานโพดนะดอกสุดท้ายจริงๆค่ะพี่น้อง ว่าสิปิดคลิปผัด ได้ทางออกพี่น้องมาเห็นดอกนี่ โอ้ ไม่อย่างทับเพิ่นไว้นี่ นี่พี่น้อง ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะเต็มกระตาพอดีเลยนะคะ ก็ วันนี้บินเดี่ยวนะคะ แม่แม่อสมติดประชุม หลงป่าอีกต่างหากก็ได้เต็มกระตาอยู่นะคะวันนี้ยี่สิบกรกฎาคมสองพันหกสิบห้า ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะ